ก็ตัวต่อมานะคะตัว B B จะเป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของช่วยในการทำอะไรคะรลดความอ้วนนะคะ BB B B เย่อมาจากถูกต้องค่ะบล็อกเบิร์นแล้วก็บิวนะคะทีนี้ทำไมต้องบล็อกทำไมต้องเบิร์นแล้วก็บิว์นะคะ บล็อกก็คือการสกัดก้างก็คือป้องกันการดูดซึมพวกสารอาหารที่เรารับประทานเข้าไปแล้วก็ทําให้เราเกิดความอ้วนขึ้นมานะคะตัวเบิร์นก็คือไปเผาผ่าญน,นะคะพวกไขมันที่สะสมเข้าไปแล้วกินเข้าไปแล้วทํายังไงเราออกไม่ได้ก็ต้องไปเผาผ่านมันทิ้งออกไปนะคะแล้วก็บิ้วนะคะช่วยให้ผิวเรานะคะผองอย่างกระชับไม่ใช่ผอมแบบเหี่ยวเนะคะเลยต้องเป็นบล็อกเบิร์นบิ้วนะคะ ทีนี้นะคะสารสำคัญของเราทั้งหมดนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะเป็นตัวแอลคาลลทีนนะคะตัวแคลเซียมพารเวตเคเแคตาสกาซิเนียนะคะ LCA ซิตร้าไลโอฟโวนและก็โครเมียมนะคะทีนี้เข้ามาดูส่วนประกอบแต่ละตัวกันเลยว่าทําอะไรได้บ้างนะคะตัวบล็อกของเราตัวแรกนะคะก็คือกลุ่มแรกนะคะก็จะเป็นสารสก,กัดจากสาหร่ายทะเลชื่อเคลลนะคะสารสก,กัดจากกระบองเพชรหรือว่าแคคตาสนะคะแล้วก็สารสก,กัดจากผลส้มแข็ที่หลายหลายท่านรู้จักกันมานานแล้วนะคะ ทีนี้มาดูตัวแรกก่อนนะคะตัวเคลนะคะสารายทะเลต,ตัวนี้จะเข้าไปช่วยทําให้นะคะร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถที่จะดูดซึมแป้งและน้าตาลได้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่ชอบรับประทานของหวานาหารหวานคนที่เราชอบรับประทานพวกแป้งทั้งหลายนะคะขนมปังเค้กนะคะจะเหมาะมากเลยนะคะในการที่เจ้าตัวเคลนี่จะเข้าไปบล็อกไม่ให้สารเหล่านี้ดูดซึมเข้าไปในร่างกายเราได้นะคะซึ่งตัวนี้จะแตกต่างกับจากกต,ตัวถั่วขาว ะะแต่ถ้านอาจจะเคยได้ยินโฆษณาตัวถั่วขาวถั่วขาวเขาจะช่วยบล็อกเฉพาะตัวที่เป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ชอบทานหวานๆตัวถั่วขาวจะบล็อกไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเคียวจะทําหน้าที่ได้ดีกว่านะคะทีนี้นะคะเขาบล็อก ขบดเด็ด็อกน้ำตาลไปแล้วนะคะบ่าคนหอกว่าไม่ได้ชอบทานแป้งนะคะชอบทานอะไรคะชอบทานหนังไก่นะคะชอบทานข้าวขาหมูคากินะคะในนั้นมีอะไรคะท่านยิ้มนะคะมีไขมันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีแต่เค้วนะคะมีแต่สาหร่ายทะเลก็บล็อกไม่ไหวนะคะเราก็เลยมีตัวหนึ่งเข้ามานะคะก็คือตัวสารสากัดจากเจ้าตัวแคคตัสนะคะสารที่อยู่ในแคคตัสเนี่ยนะคะพอเรารับประทานเข้าไปในท้องเราแล้วนะคะเขาก็จะเข้าไปนะคะ แล้วเราก็รับประทานข้าวขาหมูตามเข้าไปใช่ไหมคะข้าวขาหมูก็จะไปโดนจับเอาไว้นะคะจับเอาไว้เฉยๆมันอาจจะหลุดได้นะคะ <S <S พอเจ้าตัวแคกทัสนี่โดนน้ำเขาก็จะพองหุ้มนะคะหุ้มจะาข้าขาหมูหนังไก่เอาไว้ในนี้นะคะทําให้ร่างกายเราไม่สามารถดูดซึมไขมันเหล่านี้แล้วเ,เข้าไปได้นะคะ <S <S เพราะฉะนั้นเราสามารถบล็อกได้ทั้งพวกคราร์โบไฮเดรตน้ตาตาลแล้วก็พวกไขมันนะคะเพราะฉะนั้นทําให้ร่างกายเราก็ยังรับประทานได้อยู่แต่ว่าไม่อ้วนมากสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าด้วยปริมาณที่จะ นะคะเราทานเข้าไปกี่เม็ดคะมือหนึ่งบางคนหนึ่งเม็ดบางคนสองเม็ดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าฉันทานยาฉันทานบีบีแล้วฉันจะทานข้าวขาหมูเพิ่มได้จาก1จานเป็น3จานไม่ใช่นะคะเราก็จะต้องช่วยในการช่วยตัวเองในการลดปริมาณอาหารลงด้วยส่วนหนึ่งนะคะเพื่อให้ได้ผลเร็วและก็ดีที่สุดนะคะนอกจากนั้นเขายังช่วยเขาย้าไปช่วยลดระดับนะคะพะวกคอเลสเตอรอลในร่างกายเราด้วย นอกจากนี้ค่ะตัวนะคะสารสกัดจากส้มแขกหรือว่า SCA นะคะตัวนี้ก็จะช่วยในการนะคะป้องอบล็อกไม่ให้ตัวคาร์โบไฮเดตเนี่ยเปลี่ยนเป็นไขมันแล้วก็สะสมในร่างกายเราได้นะคะและนอกจากนั้นนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าบางทีเรารับประทานพวกยาเหล่า,านี้เข้าไปแล้วเราก็ยังรู้สึกเราอยากรับประทานอาหารอยู่มันก็ไม่ขอบสัทีนะคะตัวกาซีเนียยังช่วยทําให้เรารู้สึกอยากอาหารน้อยลงด้วยนะคะโดยที่เขาไม่ได้ไปมีผลต่อระบบประสาทส่วนกลางนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าหยุดทาน d v B แล้วจะเกิดโยโย่เอฟเฟกอ้วนเป็น2เท่านะคะไม่ต้องกลัวเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้มีผลต่อระบบประสาทเลยนะคะ อันต่อมาค่ะบล็อกกันเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ได้อ้วนเพิ่มขึ้นแต่ไอที่อ้วนอ้วนอยู่เนี่ยจะทํายังไงให้มันออกไปนะคะก็ต้องเบรนมันออกไปนะคะด้วยนะคะตัว CLA Citrus b i o f l a o n o i d แล้วก็ตัวแคลโครเมียมพิโคลิ e ตนะคะ ตัวนะคะ LCA จะมาจากตัวซัฟฟาเวอร์นะคะซึ่งตัวซัฟฟาเวอร์เนี่ยนะคะจะช่วยในการกระตุ้นให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถที่จะเอาไขมันที่สะสมอยู่เนี่ยนะคะไปใช้ได้อย่างเต็มที่นะคะเขาบอกว่าบางคนเนี่ยดูเหมือนไม่อ้วนแต่พอไปวัดนะคะวัดมวลน,น้ําหนักแล้วเนี่ยจะปรากฏว่าพบว่าไขมันสะสมอยู่บริเวณช่องท้องเยอะ โดยเฉพาะคนที่ชอบดื่มเบียร์นะคะคนที่ไม่ค่อยออกกําลังกายนะคะบางคนจะสังเกตว่ามีคอเลสเตอรอลเยอะนะคะหลายๆคนเริ่มจับพุงนะคะเขาบอกว่าให้วัดเขาบอกว่าคนที่อายุ40ขึ้นไปแล้วโดยเฉพาะคุณผู้ชายไม่ค่อยเปลี่ยนเอวกางเกงไม่ค่อยเปลี่ยนไซส์เข็มขัดไม่ใช่เขาไม่อ้วนขึ้นนะ เขาอ้วนจนเขาไม่สามารถรัดเขียขัดบริเวณเอวได้เขาก็เลยไปรัดใต้เอวแทนนะคะก็เลยสบายใจอยเอวกางเกงฉันยังเท่าเดิมไม่ต้องลดน้าหนักไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ,ะเขาบอกว่ายิ่งเอวเพิ่มขึ้นนะคะจะมีโอกาสทําให้เป็นโรคหัวใจเพิ่มขึ้นแล้วไม่ได้มาแค่โรคหัวใจนะคะโรคเบาหวานจะตามมาด้วยเพราะว่าไขมันที่สะสมในช่องท้องเนี่ยจะไปทําให้นะคะร่างกายเราตอบสนองต่ออินซูลินน้อยลงนะคะทาให้เรามีโอกาสเป็นเบาหวานมากขึ้นนะคะตัว CLA จะช่วยทําให้ร่าง กายเราเนี่ยตอบสนองนะคะโดยการน,นําเข้าไขมันที่สะสมเนี่ยไปใช้ได้มากขึ้นนะคะแล้วก็กระตุนกก้นการทํางานของตัวแอลคาเนทีนนะคะซึ่งตัวแอลคาเนทีนเนี่ยเขาจะทําหน้าที่เป็นรถลับส่งนะคะ <c oughs> ถ้าเกิดเราทํางานนะคะเดินเดินจากบ้านมาทํางานเนี่ยกว่าจะถึงก็ช้าใช่ไหมคะตัวแอลคาเนทีนก็ แต่ถ้าเรานั่งรถมาถึงเนี่ยมันจะมาเร็วกว่านะคะตัวอัลคาเนตินจะทําหน้าที่ในการรับส่งไขมันนะคะเข้าไปเผาผาลาญออกไปเผาผลาญให้เร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายิ่งมีรถหลายคันเราก็ยิ่งรับส่งพลังงานไปเผาผลาญเร็วขึ้นมากเรื่อยๆนะคะซึ่งเจ้าตัวเซ a จะไปกระตุ้นการทํางานของอัลคาเนตินอีกทีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นทําให้ร่างกายเราเนี่ยย,ยิ่งเผาผลาญเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะตัวต่อมานะคะตัวซิตรัสไบอโอโครนตตัวนี้ก็นะคะ เป็นตัวที่มีเป็นที่นิยมกันมาอย่างยาวนานนะคะในการช่วยในการลดน้ําหนักนะคะซึ่งเขาจะประกอบด้วยนะคะสารต่างๆเยอะแยะมากมายที่จะช่วยในการเผาผลาญน,นะคะกระตุ้นการเผาผลาญแคลอรี่ในะร่างกายเรานะคะแล้วก็นําไขมันที่สะสมอยู่ตามส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นต้นแขนต้นขาหน้าท้องก้นนะคะผู้นี้ออกมาเผาผลาญให้ได้เร็วขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากที่จะให้เขาเผาผ่างตรงไหนเนี่ยต้องช่วยขยับเคลื่อนนะคะร่างกายบริเวณน,นั้นให้เยอะขึ้นด้วยนะคะเขาบอกว่าคนที่อยากเผาให้เร็วขึ้นเนี่ยต้องมีการ Movement ต้องมีการเรืคล่อนไหวร่างกายให้ได้อย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมงนะคะต้องห้ามรับประทานอาหารก่อนนอนอย่างน้อยนอนเป็นเวลา30นาทีนะคะเพื่อที่จะให้ได้ผลดีที่สุดนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนนอนเราได้ออกกําลังกายไหมคะเราได้ใช้พลังงานไนี บางคนดักหน้าได้ใช้เอาไปทําอะไรก่อนนอนน่ะนะคะเขาบอกว่าโดยรลักทั่วไปเนี่ยก่อนนอนเราจะไม่ค่อยได้ใช้พลังงานแล้วตอนกลางคืนนอกจากบางคนละเมอนอะละเมอไปตักน้ําอะไรเงี้ยก็จะใช้เยอะหน่อยนะคะเขาบอกว่าตอนก่อนนอนเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าไม่จําเป็นกุณานะคะงดรับประทานอาหารนะคะหรือถ้าอยากรับประทานอาหารก็ช่วยรับประทานอาหารที่เป็นพวกผักพวกผลไม้จะดีกว่านะคะแต่ไม่ใช่กินทุเรียนกันไปเป็นลูกเลยนะคะอันนั้นก็ไม่ได้นะคะอันนี้ก็จะอ้วนอีกเช่นกัน อ่าที่สําคัญอีกอันนึงนะคะตัวซีตรา t ไบโอฟอร์มาดาตัวนี้จะช่วยทําให้เรารู้สึกอยากอาหารน้อยลงด้วยเช่นกันนะคะโดยที่ไม่ได้ไปทํางานกับระบบประสาทนะคะแต่จะทําให้พอร่างกายเราเราผาผลาญไขมันเาผาผลาญพลังงานได้สมบูรณ์ขึ้นแล้วเนี่ยนะคะเราจะเริ่มรู้สึกอาหารรู้สึกอยากรับประทานอาหารน้อยลงเป็นอัตโนมัตินะคะ ตัวต่อมานะคะตัวโครเมียมนะคะโครเมียมพิคอร์เนตนะคะตัวนี้จะช่วยทําให้ร่างกายเราเนี่ยดึงน้ําตาลไปใช้ได้ดีขึ้นเปลี่ยนไปเป็นพลังงานได้เร็วขึ้นนะคะจะสังเกตยังไงว่าร่างกายเรามีการใช้เปลี่ยนไขมันไปเป็นพลังงานเปลี่ยนน้าตาลไปเป็นพลังงานได้มากและมากน้อยแค่ไหนลองสังเกตว่าถ้าเกิดจับตัวเพื่อนเราแล้วเพื่อนเราตัวอุ่นๆลองสังเกตว่าเขาจะไม่ค่อยอ้วน ะะหรือคนไหนที่มีปัญหาว่ารับประทานอะไรแล้วก็ไม่อ้วนสักทีก็ไปจับตัวเขาตัวเขาจะอุ่นนะคะเพราะว่าร่างกายเขาจะมีการเผาผลาญไขมันได้ดีนะคะ <c oughs> เาะผาผลาญพลังงานได้ดีนะคะดึงน้ำตาลนะในร่างกายไปใช้ได้ดีขึ้นนะคะซึ่งตัวโครเมียมนะคะจะทําหน้าที่เดียวกันคือดึงน้ําตาลเข้าสู่กระแสะเลือดแล้วก็เปลี่ยนเป็นพลังงานได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ดึงพวกคอเลสเตอรอลที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยไปใช้ได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะทําให้ช่วยในการนะคะลด ลดน้าหนักแล้วก็เผาผลาญพลังงานในร่างกายเราได้ดีขึ้นนะคะหมดแล้วนะคะดอกแล้วเบิร์นแล้วเผาผลาญเสร็จแล้วนะคะทํายังไงละ่ะผอมและหุ่นดีแล้วแต่เหี่ยวมาใช่ไสวยไหมไม่สวยนะคะเนื้อเหี่ยว,ยว,ยว,ยวๆย่นๆหลายหลายคนอาจจะเคยสังเกตถ้าเกิดใครลดน้ําหนักอย่างเร็วๆนเนี่ยโดยเฉพาะบริเวณหนนะ้าท้องมันจะแฟบแล้วก็แฟบแบบเหี่ยวๆหรือว่าคนที่ท้องแล้วก็คลอดลูก ราะโรคใหม่ๆเนื้อมันจะเหี่ยวๆไม่ด้งดึงไม่แต่งตึงเพราะว่าเราขาดนะคะกล้ามเนื้อพอชั้นใต้าจากชั้นไขดชั้นอยู่หนังเราเนี่ยมันก็จะเป็นไขมันนะคะแล้วก็เป็นพวกกล้ามเนื้อถ้าเกิดใครมีกล้ามเนื้อเยอะเนี่ยนะคะผิวจะไม่ค่อยเหี่ยวแต่เพราะถ้ามีไขมันเยอะๆมากกว่ากล้ามเนื้อโดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายนะคะมันก็จะเหี่ยวไปเลยนะคะเราก็จะมีตัวสองตัวที่เข้ามาช่วยในการสร้างมวลกล้ามเนื้อให้เรานะคะก็คือตัวแอลคาลลทีนกับตัวแคลเซียมไพโรเวทนะคะซึ่ง 2ตัวนี้จะทําหน้าที่ร่วมกันนะคะโดยที่แอลคาไีน์มื่มกี้บอกไปแล้วว่าเขาจะทําหน้าที่ในการรับส่งไขมัน,นะคะเอาไขมันเข้าไปสู่บ้านพลังงานนะคะไอ้หน้าตาอ้วนๆลีๆ,ๆอันนี้นะคะจะเป็นไมโตคอนเดรียที่อยู่ในร่างกายเราหรือว่าเรียกว่าบ้านพลังงานนะคะเขาจะทําหน้าที่ในการเผาผลาญน,นะคะเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรต เปลี่ยนน้ำตาลไปเป็นพลังงานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดแอลคาไลนีตจากไขมันจากด้านนอกแล้วก็เอาเข้ามาอยู่ในบ้านพลังงานนี้ได้เร็วเท่าไหร่นะคะก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานให้ร่างกายเราได้เร็วยิ่งขึ้นเราก็จะไม่ล้านะคะไม่ปวดเมื่อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีพลังงานเราก็สามารถที่จะผอมแบบไม่เพลียนะคะหลายหลายคนเคยจํากัดอาหารนะคะเคยลดน้ําหนักเร็วๆปรากฏว่าผอมสวยแต่เพลียวันๆไม่ค่อยอยากทําอะไรไม่มีแรงนะคะเพราะว่าร่างกายเราไม่มี ลังงานเอามาใช้นะคะแต่แอลคาไลนจะช่วยทําให้เรามีพลังงานด้วยผอมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครยิ่งรับประทานแอลคาไลนแล้วยิ่งออกกําลังกายร่วมด้วยเนี่ยกล้ามเนื้อจะเฟิร์มเร็วมากนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครสังเกตจะเห็นว่าถ้าเกิดเริ่มทานตัวบีวีใหม่ๆเนี่ยนะคะระบบการเผาผลาญการขับถ่ายจะดีขึ้นนะคะแล้วก็ลักษณะของอุจจาระที่ออกมาเนี่ยจะนุ่มขึ้นเพราะว่าเขาช่วยในการขับของ ับขับพวกสัตว์ของเสียตะเภาไปจากร่างกายเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อีกตัวนึงนะคะที่สําคัญสําหรับตัวบิวก็คือตัวแคลเซียมไพโรเวตนะคะซึ่งตัวนี้จะช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อของร่างกายเราด้วยเช่นกันนะคะหลายๆคนที่นะคะลดน้ำหนักเราเพียนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วว่าเราไม่มีพลังงานนะคะไม่มีพลังงานออกมาช่วยนะคะเจ้าตัวแคลเซียมไพโลเวตเนี่ยนะคะเขาจะทําให้กระบวนการสลายกรูโคสจะเป็นพลังงานเร็วยิ่งขึ้นแล้วก็เปลี่ยนไปสร้างนะคะช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ <S <S <ๆ>เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะในระหว่างที่เราผอมเนี่ยเราจะสร้างมวลกล้ามเนื้อไปด้วยพร้อมๆกันนะคะไม่ต้องคอยให้นะคะสลายไขมันออกไปก่อนแล้วค่อยไปออกกําลังกายแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อมานะคะตัวนี้จะช่วยทําให้ร่างกายนะคะสร้างกล้ามเนื้อไปในเวลาเดียวกันกับที่เรานะคะ เผาผลาญพวกไขมันและก็พวกคาร์โบไฮเดรต่างๆเหล่านั้นเลยนะคะทีนี้มาดูวิธีรับประทานนะคะเขาบอกว่าวิธีรับประทานเนี่ยให้รับประทานหนึ่งถึงสอหลังอาหารไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะเพราะว่าเราจะเห็นว่าตัวเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีตัวที่ช่วยในการจับพวกไขมันจับพวกคาร์โบไฮเดตถ้าเกิดเราประทานหลังอาหารนานเกินไปเนี่ยนะคะไขมันดูดซึมไปเรียบร้อยลว นะคะคาร์โบไฮเดรตก็ดูดซึมไปเรียบร้อยแล้วนะคะรับประทานเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะคะแล้วอีกตัวนี้ก็คือทําไมถึงต้องรับประทานหลังอาหารในขณะที่หลายๆยี่ห้อเขาแนะนาให้รับประทานก่อนอาหารนะคะเพราะว่าของเราเราไม่ได้เข้าไปแค่พองในอาหารแล้วทําให้รู้สึกอิ่มนะคะของเราเนี่ยเราเข้าไปแล้วก็เข้าช่วยไปช่วยในการป้องกันกัน พวกการดูดซึมของพวกไขมันคาร์โบไฮเดตนะคะเข้าไปช่วยทําให้สารอาหารที่เราดูดซึมเข้าไปเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นพลังงานแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นมวลกล้ามเนื้อได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยทําให้น้าตาลที่เราประทานเข้าไปเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นพลังงานได้ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดรับประทานก่อนอาหารก็อาจจะไม่มีอาหารเข้ามาแบบแล้วคนก็จะรู้สึกปวดหัวได้นะคะเพราะว่ามีเจ้าตัวแคลเซียมที่อขอโทษค่ะตัวโคเีียมที่ทําให้ร so ่างกายเราดูดซึมน so, ้าตาลได้ด hmm. yeah. ียิ่งขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดเราประทานหลังอาหารนานเกินไปนะคะลืม ทานอาหารไปแล้วหนึ่งชั่วโมงเพิ่มจะนึกขึ้นได้มาทานหลายๆคนจะอาจจะรู้สึกหิวมากยิ่งขึ้นเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยนะคะจะเกิดการหิวต่อเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงระดับน้ําตาลเร็วเกินไปนะคะหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งชั่วโมงผ่านไปไม่มีอาหารแล้วน้ําตาลก็ดูดซึมไปแล้วว่าทานเจ้าตัวนี้เข้าไปก็เลยรู้สึกเหมือนกับหิวเข้ามาใหม่นะคะเพราะฉะนั้นหลับทานอาหารเสร็จแล้วให้รีบรับประทานเลยจะได้ผลดีที่สุดนะคะหลายท่านถามว่า ทานมากกว่า2แคปซูลได้ไหมนะคะทานได้สําหรับคนที่มีน้ําหนักมากแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยขอให้ลองเริ่มรับประทานที่1นถึงสแคปซูลก่อนแล้วดูว่าปวดหัวไหมนะคะเพราะว่าปวดหัวเนี่ยไม่ได้เป็นอาการข้างเคียงจากยาแต่เป็นอาการข้างเคียงที่มาจากระดับน้าตาลในร่างกายเราเปลี่ยนแปลงเร็วเกินไปนะคะมีการเผาผานแล้วก็ให้พลังงานความร้อนออกมาเร็วเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดบางคนที่ยังไม่คุ้นยังไม่ชินแล้วก็ไปเปลี่ยนแปลงร่างกายเร็วๆก็จะรู้สึกปวดหัวได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเพิ่มค่อยๆเพิ่มทีละหนะคะค